เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ ยู ไอ ดี ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ ห้าพัน บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับผมที่ผมเพิ่งได้เล่นมา สี่ วันนะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปนะครับก็คือ สี่ วันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเผยเทคนิคนะครับในการเก็บเลเวลนะครับผมว่าทำยังไงนะฮะถึงเลเวลไวทำไม สาม วันเปลี่ยน High Class แล้วทำไม สี่ วันนี่คือ job ใกล้ตันแล้วนะครับผมก็วันนี้จะมาเผยเทคนิคให้กับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มเล่นนะครับหลังจากที่เกมเปิดมา สอง ปีแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูกันก่อนนะครับผมนี่ฮะตอนนี้ผมก็เป็น High Priest เรียบร้อยนะครับ job สามสิบเอ็ดนะครับ ไอ ดี นี้บอกก่อนนะครับว่าเติมเงินเพียงแค่ ห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็สร้างขึ้นเพราะว่าทาง Official ของ Ragnarok Mobile เนี่ยเขาท้าให้ผมมา ผ่านหอภายใน หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะทำเป็นไกด์ให้ดูไปด้วยนะครับว่าเออผมเก็บเลเวลยังไงแล้วก็มีเทคนิคอะไรบ้างสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับอ่ะคลิปนี้ก็เป็นเทคนิคเก็บเลเวลก่อนนะครับการเก็บเลเวลของผมเนี่ยการที่ผมเป็น Priest Full Sup เนี่ยการเก็บเลเวลต้องยากมากแน่นอนนะครับแต่ยุคนี้นะครับของ rom เนี่ยมันมีที่เก็บเลเวลที่เราใช้เทคนิคพิเศษได้นิดหนึ่งครับก็คือ Wasteland นั่นเองนะครับโอเคผมจะบอกผู้เล่นใหม่ไปด้วยนะครับว่า Wasteland เนี่ยไปยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่มอลล็อกก่อนนะครับแล้วก็เห็นไหมครับวาร์ปล่างสุดตรงนี้นะครับผมเราเดินเข้าไปเลยครับผมปั๊บอ่าเข้าไปแล้วนะฮะตอนนี้ พอเข้ามาที่วาร์ปล่างสุดนะครับก็จะมีวาร์ปด้านซ้ายตรงนี้ครับผมก็เดินลงมาเข้าไปได้เลยนะครับ เอาละครับเมื่อเข้าวาร์ปด้านซ้ายมาแล้วนะครับผมก็ใน map อัมบาร่าเนี่ยก็จะมีอยู่สองวาร์ปนะครับผม อ่าถ้าเราจะไป Wasteland เนี่ยเราจะต้องเข้าวาร์ปตรงกลางตรงนี้ไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปเลยลุย เอาละครับเมื่อเราเข้าวาร์ปกลางมาแล้วเนี่ยเราจะมาโผล่ที่เมืองลั่วหยางนั่นเองนะครับพอถึงเมืองลั่วหยางเนี่ยมีวาร์ปเต็มไปหมดเลยครับแต่ว่าวาร์ปที่เราจะต้องไปคือวาร์ปที่อยู่ล่างสุดตรงกลางตรงนี้เลยเข้าไปเลยครับ โอเคครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมาสู่ map Flower Street นั่นเองนะครับผมแล้วก็วิ่งยาวลงมาข้างล่างอีก map หนึ่งนะครับก็จะถึง Wasteland แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง Wasteland แล้วนะครับผมซึ่ง monster ใน map Wasteland นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซึ่งเยอะมากๆแต่ว่าเราจะมีเทคนิคในการเก็บเลเวลนะครับให้เราเดินขึ้นไปที่ด้านซ้ายบนนะครับแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ซ้ายบนเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินตามทางแล้วเจอกล่องนะครับผมเจอกล่องเนี่ยให้เราเก็บกล่องมาด้วยนะครับเพราะว่าภายในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีการแจกพวกไอตัวกะโหลกอะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยพวกกะโหลกนะครับพวกทรายทองอะไรพวกนี้นะครับผมเราจะต้องเก็บไว้เพื่อเอาไปบริจาคที่ด้านซ้ายบนนั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยระหว่างทางถ้าเพื่อนๆเจอกล่องนะก็เก็บมาเลยนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้จะเจอหรือเปล่านะครับก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเทคนิคนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ทุกอาชีพนะครับอาชีพไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเก็บเลเวลลำบากมากๆนะครับผมให้ใช้เทคนิคนี้ในการเก็บเลเวลนั่นเองนะครับอ่ะเราไม่ต้องไปดูคลิปเก่าๆแล้วเพราะว่าคลิปเก่าๆเนี่ยเขาจะยังไม่มี Wasteland นะครับมันก็จะเก็บเลเวลยากนิดนึงนะครับอ่ะมาครับเดินขึ้นมา ด้านซ้ายบน ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะที่มันมีโลโก้นะเดินขึ้นมาตึ้ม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 นี่ฮะมาถึงตรงนี้ครับมันจะเป็นแท่นนะครับแบบนี้ให้เรากดไปที่แท่นนะครับผม ปึ๊บอ่ามันก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ายังไม่มีการบริจาคใดๆเลยนะครับคุณก็ต้องบริจาคเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่ามีคนก่อนหน้านี้มาบริจาคแล้วเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาให้เราใช้งานไอ้เครื่อง Ghost Altar ตัวเนี้ยสามสิบนาทีนะครับอ่าโอเคตรงนี้ไม่มีใครบริจาคนะครับเดี๋ยวผมจะบริจาคมันลงไปแล้วกันนะฮะห้าสิบชิ้นนะครับกะโหลกปั๊บอ่าเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ต้องบริจาคทรายทองอีกสองชิ้นนะครับปึ๊บอ่าทีนี้มันก็จะเปิดให้ใช้งานได้ครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาดูแท็บที่สองนะครับตรงนี้นะครับผมเขาจะมีให้เราเลือกแปลงร่างได้ทั้งหมดห้าแบบนะครับผมก็จะมีทั้งหมดเป็น Sniper Memory Assassin Cross Memory Lord Knight Memory High Priest Memory นะครับแล้วก็ Novice Memory นะครับก็คือเราอยากเปลี่ยนเป็นตัวไหนก็ได้นะครับซึ่งเขาก็จะมีเขียนข้างล่างอีกครับว่าแต่ละอาชีพแต่ละใบเนี่ยมันมีฟีเจอร์ยังไงบ้างอย่าง Sniper เนี่ยก็จะเป็นสาย <laughs> AGI แล้วก็เป็นระยะไกล Assassin ก็เป็นสาย AGI Critical Lord Knight ก็เป็น ดี พี เอส Control นะครับ High Priest เป็น Treat Buff Novice เป็น Buff ดี พี เอส อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ลองดูได้นะครับอ่ะ มาดูกันนะฮะจริงๆมันจะมี wizard อีกตัวหนึ่งที่ผมจะใช้เป็นประจำนะครับอ่ะแต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Priest ให้ดูแล้วกันนะครับผมปุ๊บนี่เห็นไหมครับมันก็จะทำการเปลี่ยนนะครับผมกลายเป็น Priest นั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยโอ้โหเฟี้ยวละอ่ะเห็นไหมครับว่าเราก็จะได้ skill ต่างๆของ Priest มา A B heal อะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่ามาดู stat มันก็จะมี stat ให้ดูนะครับว่าเลือดเราเนี่ยเท่านี้เท่านี้นะครับแล้วก็ M Attack เนี่ยเราขึ้นไปสาม สามหมื่นห้าพัน เลยนะครับผมซึ่งมันเวอร์มากๆนะครับวิธีนี้ก็จะทำให้เราเก็บเลเวลได้เร็วมากๆนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ย stamina ผมหมดแล้วนะครับอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับผมเนี่ยฮะมันก็จะ ทำ damage ได้แบบรุนแรงมากๆเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหม อ่าประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็จริงๆอยากให้เพื่อนๆลองไปเลือกใช้กันดูนะครับผมว่าจะใช้ตัวไหนนะครับอ่าอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมี Priest นะครับผมมี High Wizard นะครับ High Wizard เนี่ยมันจะลง Meteor ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนที่แบบว่าคอยลากมอนให้อะไรเงี้ยก็ใช้ High Wizard ก็ดีเหมือนกันนะครับคือเราจะมาเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับใน สามสิบ นาทีเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อะสมมติว่าผมอยากเป็น Lord Knight อะ Lord Knight ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมอยากจะแนะนำนะครับผมอ่ะนี่ครับเปลี่ยนฟ้าบนี่เป็น Lord Knight เรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันก็จะมี skill ทั้ง Bash ทั้งพ่นไฟนะนี่คือเรายังไม่เป็นคลาสสามแต่ว่าเรามีพ่นไฟแล้วนะครับเนี่ยเราก็พ่นลงไปอ่ะ ปึ้งเห็นไหมโอ้โหที one hit สบายสบายครับเนี่ยมาเก็บเลเวลตรงนี้คือจะเร็วมากๆนะครับผมแต่การมาเก็บเลเวลตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืม boost การเก็บเลเวลให้เต็มที่ด้วยนะครับใครที่แบบเป็นสายฟรีไม่ได้เติมอะไรเงี้ยก็ควรจะกดโซ่นะครับเพราะว่าช่วงนี้กิจกรรมคูณสองด้วยนะครับมันก็จะมีแจกโซ่ทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันกดโซ่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องของ น้ำยาคูณสองนะครับนี่เราสามารถที่จะมาแลกกับคุณผู้ชายคนนี้ได้นะครับนี่ Poring Ghost Panacea ตัวนี้จะทำให้คุณเก็บเลเวลได้เร็วมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการคูณสอง หนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับตรงนี้ก็สำคัญมากๆนะครับก็จะทำให้เลเวลได้เร็วมากๆนั่นเองที่เหลือก็จะเป็น buff ส่วนอื่นที่จะทำให้เลเวลเร็วนะครับอย่างเช่นบ้านนะครับผมบ้านตรงนี้ก็มีส่วนในการเพิ่ม Base อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ Job อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้เราเก็บเลเวลได้นั่นเองนะครับผมโอเคฮะก็คลิปนี้เป็นเทคนิคคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพไหนที่แบบโอ้โหช่วงแรกของไม่มีผมไม่ได้เติมด้วยนะครับเก็บเลเวลยากมากนะครับให้มาที่ Wasteland เลยครับเพราะว่ายุคนี้เนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับแล้วก็เร็วมากๆจริงๆนะเพราะว่าผมมาลองวิธีนี้เนี่ยวันที่สามที่ผมเล่นผมก็สามารถที่จะเปลี่ยน High Class ได้แล้วนะเออกดแค่ วี ไอ พี หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็กดน้ำยาโปลิงแล้วก็ไอตัวโซ่คูณสี่คูณอะไรไปนะครับคุณก็ลองมาเล่นดูนะแต่ว่าข้อเสียของวิธีนี้คือคุณอาจจะต้องเล่นมือนะเพื่อให้มันแบบว่าได้กอง monster ที่เยอะที่สุดเพราะว่าถ้าเรา auto เนี่ย เราจะไม่สามารถ set skill auto ได้มันก็จะเดินไปตีปกติทีนึงพ่นไฟทีนึง แทงทีนึง bash ทีนึง provoke ทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถตั้ง skill auto ของตัวเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากให้มันแบบว่าได้ประสิทธิภาพมากที่สุด เราก็ควรจะเล่นมือ อย่างสมมติว่าเป็น Lord Knight นะครับผม เราก็กดแต่พ่นไฟอย่างเดียว แล้วก็หากองที่มันเยอะๆนะครับ หรือว่าใครมีเพื่อนเป็น Knight คอยมาลากให้คอยมา provoke monster ให้เนี่ย ก็จะดีมากๆเลยนะครับผม โอเคฮะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับ ถือว่าเป็นซีรีส์การสอนเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะมาเล่นละกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ผมก็ฟังต่อมาจากคนอื่นด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะเล่นใหม่นะครับ หรือว่าใครที่กำลังจะปั้นตัวใหม่แล้วแบบไม่รู้เทคนิคในการปั้นแบบนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ